เขาพูดกันว่าจิตเดิมแท้จิตเดิมแท้นั่นแหละเป็นภาษาที่ว่าจิตเดิมแท้นั่นแหละ หรือจิตผู้รู้ หรืออะไรก็ตามหรือใจนั่นแหละ นะ แต่ผมใช้คำว่าประหนึ่งความว่าง ตัวจิตตรงนี้ นะความว่างเนี่ย นะ โลก พระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวต่างๆสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆภาวะต่างๆล้วนเกิดในความว่างและดับในความว่าง นะ มันเกิดและมันดับในความว่างนี้ นะภพต่างๆเกิดดับในความว่างนี้ นะ หากสิ่งนั้นเปลี่ยนไปความว่างไม่ได้เปลี่ยน เพียงแค่กลับสู่ นะความเป็นธรรมชาติเดิมของมัน นะสมมติว่าโลกนี้ระเบิดตุ้ม ความว่างก็ไม่ได้ระเบิดหายไปไหน ไม่ได้ไปกับโลกนั้น แต่มันคืนสู่ความว่าง โลกก็เกิดในความว่าง แล้วก็ดับในความว่าง เห็นไหมว่าโลกเป็นของเคลื่อน แต่ความว่างไม่เคลื่อนนิ่ง นี่ผมเปรียบ ภาวะแห่งจิตนี้ นะ นี่แหละ สองสิ่งนี้ มันทำงานของมันอย่างบริบูรณ์แล้ว นะ มันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมันและมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเช่นกัน นะสองสิ่งนี้ นี่ เนี่ยแสดงไว้ ถึงภาวะแห่งจิต นะและกิริยาแห่งจิต นะถ้ากล่าวนอกออกเหนือจากสองสิ่งนี้ท่านกล่าวไม่ได้แล้วครับ ท่านฟังไม่ได้ด้วยครับ นะ ท่านบอกได้ไหมว่าความว่างไปอยู่ที่ไหนครับ แล้วท่านบอกได้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของความว่างนั้น ฮะ มันคืนสู่ธรรมชาติเดิมแท้ของมัน ไม่ได้กลายเป็นโลกอีกต่อไป ไม่ได้กลายเป็นวัตถุที่ในเกิดในความว่างนั้น นะ นี่ถ้าพูดถึงภาวะแห่งจิตใจจิต เห็นไหม นะ พอผมพูดนี้ก็จะว่าผมเป็นเซนอีก นะ เป็นก็เป็นแหละนะถ้ามันถูกอะ